รู้ไหมว่ามันมีวิธีการปักชำกิ่งต้นสาริกาลิ้นทองด่างให้รากงอกโตไวภายใน ยี่สิบ วัน ง่ายมาก รากก็งอกไว ต้นก็ใหญ่ ใบก็งาม ผลก็ดก ไปชมกันค่ะว่าเขาทำกันยังไง ขั้นตอนที่หนึ่ง เลือกใช้กระถางขนาดเล็กๆก็พอค่ะ เพราะพอรากเกิดก็จะยกปลูกได้ง่ายดี กระถางต้องมีรูระบายน้ำนะจ๊ะ จากนั้นก็เติมกาบมะพร้าวสับลงไปในกระถางสักเล็กน้อย แล้วตามด้วยดินที่มีความร่วนซุย เติมลงไปจนเต็มกระถางแบบนี้ค่ะ ใช้นิ้วกดดินให้พอแน่น เมื่อเตรียมดินเรียบร้อยแล้ว ไปค่ะ ไปหากิ่ง ก็กิ่งของต้นสาลิกาลิ้นทองที่จะเอามาปักชำไง แล้วก็เลือกตัดเอากิ่งที่มันไม่อ่อนจนเกินไปนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะเน่า ส่วนกิ่งที่มันแก่จนเกินไป เราก็ไม่เอานะคะ เพราะมันจะเกิดรากช้า เลือกกิ่งที่มันมีอายุกำลังพอดีนะคะ หลังจากนั้นก็ตรวจดูความสมบูรณ์สวยงามของกิ่ง และพวกศัตรูพืชทั้งหลายต้องไม่มีนะคะ จากนั้นเราก็ทำการลิดใบทิ้งค่ะ จากด้านล่างขึ้นไปนะคะ ให้เหลือไว้สัก สี่ห้า ใบก็เพียงพอแล้วค่ะ แล้วเวลาตัดกิ่ง ก็ให้ตัดแบบเฉียง สี่สิบห้า องศา จะเกิดรากดีกว่านะคะ จากนั้นถ้ามีน้ำยาเร่งรากที่เข้มข้นก็จุ่มแล้วเอาขึ้นเลย แต่ถ้าน้ำยาเร่งรากแบบเจือจาง ก็แช่ไว้สัก สิบห้า นาที แต่ถ้าหากเพื่อนๆท่านใดไม่มีน้ำยาเร่งรากก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องซีเรียสค่ะ เพราะ sarathai เคยชำแบบไม่ต้องชุบน้ำยาอะไรเลย รากก็งอกเหมือนกันค่ะ เอาละ เมื่อเราได้กิ่งพันธุ์ของสาลิกาเรียบร้อย ก็นำมาปักหรือว่าชำลงไปในดินที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ เวลาที่เราปักกิ่งลงไปในดินนะคะ ให้สังเกตดูว่าอย่างน้อยๆเนี่ยข้อของกิ่งที่เรานำมาปักชำเนี่ยมันควรจะจมอยู่ในดินสักประมาณสองข้อนะคะ แล้วทำการใช้นิ้วนะคะ บีบดินที่บริเวณโคนกิ่ง ให้ยึดกิ่งให้แน่นนะคะ เพื่อที่จะได้เกิดรากได้อย่างสมบูรณ์ เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่ต้นเขาโคลงเคลงโคลงเคลงเมื่อลมพัดไปมา เขาจะไม่เกิดรากแน่นอนค่ะ เพราะมันเกิดไม่ได้ จากนั้นก็ทำการรดน้ำตามให้ชุ่มเลยค่ะ เมื่อรดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็นำกระถางเพาะชำกิ่งสาลิกาของเรา ไปวางไว้ในที่ร่มค่ะ
Wow!
วิธีที่สองจะเป็นวิธีการปักชำกิ่งเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าเป็นแบบควบแน่นค่ะ วิธีนี้ไม่ต้องรดน้ำก็ได้รากแน่นอนค่ะ วิธีการนี้เหมาะกับคนที่มีเวลาน้อยค่ะ เพราะไม่ต้องคอยรดน้ำ เพราะเมื่อปักชำกิ่งเสร็จแล้วก็วางไว้ในร่ม โดยที่ไม่ต้องทำอะไรอีกเลย แค่รอวันที่รากงอกอย่างเดียว วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการปักชำกิ่งแบบควบแน่น หนึ่ง ขวดน้ำพลาสติก หรือว่าแก้วน้ำพลาสติกที่เหลือใช้แล้ว ไม่ต้องเจาะรูนะคะ สอง กรรไกรคมๆสะอาด สาม หนังยางหรือว่าสกอตเทปหรือเทปกาวก็ได้ค่ะ สี่ ถุงพลาสติกไว้ครอบค่ะ ห้า ดิน หก กิ่งพันธุ์ของสาลิกาลิ้นทอง ซึ่งมีวิธีการทำดังนี้นะคะ หนึ่ง เลือกกิ่งพันธุ์ที่ต้องการ โดยใช้กรรไกรคมๆสะอาด ตัดแนวเฉียงให้กิ่งมีขนาดยาวประมาณ สิบแปด เซนติเมตรนะคะ แล้วทำการลิดใบออก ให้เหลือไว้เพียงแค่ สองถึงสาม ใบเท่านั้น จากนั้นก็ให้ตัดใบออกครึ่งหนึ่งค่ะ เพื่อลดการคายน้ำค่ะ จากนั้นเราก็นำกิ่งรอไว้ในน้ำที่ผสมน้ำยาเร่งรากประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ จากนั้นก็เตรียมดินผสมกับน้ำแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้มีความชื้นประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ดินจะมีลักษณะร่วนชื้น แต่ไม่แฉะนะคะ สามารถจับตัวกันเป็นก้อนได้ สามารถใช้ดินถุงเปล่าๆได้เลยค่ะ ห้ามผสมปุ๋ยใดๆลงไปในดินนะคะ ต่อมาก็ตัดขวดนะคะ ออกเป็นครึ่งหนึ่งค่ะ แล้วก็ใส่ดินลงไปนะคะ ค่อยๆทำการกดดินให้แน่น พอที่ดินจะนาบกับกิ่งที่เราจะปักชำได้ค่ะ แต่ไม่ต้องอัดจนแน่นถึงขนาดที่รากเดินไม่ได้เลยนะคะ ต่อมาก็ใช้ไม้ค่ะ นำร่อง แล้วทำการปักชำกิ่งลงไปนะคะ การที่ใช้ไม้หรือว่าเสียมนำร่องไปก่อนเนี่ยนะคะ ก็เพราะว่าถ้าไม่นำร่องก่อนเนี่ยกิ่งจะช้ำแล้วก็เสียหายได้ อาจทำให้รากไม่งอกได้ค่ะ ขั้นตอนต่อมาก็ให้นำส่วนบนของขวดนะคะ หรือว่าใช้ถุงพลาสติกก็ได้ค่ะ มาทำการครอบไว้ด้านบนนะคะ แล้วก็ใช้หนังยางรัด หรือว่าเทปกาว หรือว่าสกอตเทปแบบในคลิปนี้นะคะ ปิดเพื่อไม่ให้อากาศเข้าไปได้ค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำไปวางไว้ในที่ร่ม หรือว่าที่ที่มีแสงแดดรำไรพอนะคะ เมื่อเวลาผ่านไปสักประมาณ ยี่สิบ วัน ก็มาทำการตรวจสอบค่ะ ว่ารากเขาเกิดดี เจริญเติบโตดีหรือเปล่า มีรากไหม และเมื่อเราตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วพบว่ามีรากมีการเจริญเติบโตที่ดีแล้วนะคะ ก็นำต้นสาลิกาลิ้นทองที่เราปักชำไว้ ลงปลูกตามที่ต้องการได้เลยค่ะ โดยการผสมดินปลูกดังนี้ค่ะ คือ ดินร่วน แกลบ ปุ๋ย และขุยมะพร้าวค่ะ ต้นสาลิกาลิ้นทองเนี่ยนะคะ เขาปลูกขยายพันธุ์และดูแลง่ายมากๆเลยนะคะ คือต้องการน้ำน้อยค่ะ ชอบแสงแดดรำไร ชอบดินร่วนซุยระบายน้ำได้ดี ปุ๋ยใช้ได้ทั้งปุ๋ยละลายช้า ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยอินทรีย์ และก็ปุ๋ยสีฟ้าก็ใช้ได้ค่ะ ต้นสาลิกาลิ้นทองใบด่างเนี่ยนะคะ หรือว่าไทรสามเหลี่ยมด่าง ไทรด่างรูปหัวใจ หรือสาลิกาด่าง สารพัดชื่อที่จะเรียกนะคะ เป็นไม้มงคลผลัดใบ สูงไม่เกินเจ็ดเมตร เปลือกต้นสีเทา ทุกส่วนมีน้ำยางสีขาว ใบเป็นใบเดี่ยวเรียงสลับรูปไข่กลับ ปลายใบมน สวยงามมากๆเลยนะคะ ยิ่งเห็นก็ยิ่งรู้สึกแปลกตา และงดงามอย่างไม่มีที่ติเลยค่ะ ส่วนใบเขาจะเป็นสีเขียว แล้วก็มีด่างค่ะ อย่างเช่นสีขาวเป็นต้นนะคะ ท่านผู้ชมดูสิ ต้นสาลิกาลิ้นทอง ก็มาจากชื่อของนกสาลิกาค่ะ เป็นนกแห่งการเจรจาต่อรอง เรื่องการงานและการค้า เป็นไม้มงคลนะคะ เชื่อกันว่าช่วยส่งเสริมในเรื่องของการพูด การเจรจาที่น่าฟัง เหมือนเสียงอันไพเราะของนกสาลิกาไงคะ ตามความเชื่อ หากเด็ดใบของต้นสาลิกานี้นะคะ แล้วพกพาไปทำการค้าขาย จะทำให้มีเมตตามหานิยม มีเสน่ห์ ได้โชคลาภ การเจรจาจะประสบความสำเร็จ และการค้าขายก็จะง่ายขึ้นค่ะ ดูสิสาลิกาลิ้นทองใบด่างเนี่ย มีจุดเด่นก็คือลักษณะใบของเขาจะสั้น หนารูปหัวใจเรียบเป็นมัน ใบมีทั้งสีเดียวแล้วก็ลายด่างให้เลือกหาค่ะ เป็นต้นไม้ที่ปลูกและดูแลง่าย ต้องการน้ำน้อย ดังนั้นสามารถที่จะอดน้ำได้เป็นสัปดาห์เลยนะคะ จะปลูกในที่ที่มีแสงแดดเต็มวัน หรือว่ามีแสงแดดรำไรก็ได้ค่ะ โตได้ในดินแทบทุกประเภทนะคะ และทนความแล้งได้ดี แต่เท่าที่เลี้ยงมานะคะ ต้นสาลิกาปลูกไว้ตรงที่แสงแดดรำไร แล้วก็ใช้ดินร่วนระบายน้ำดี มีผลเยอะเลยค่ะ ดกด้วยค่ะ ออกทุกปีเลยนะคะ ดูสีผลมันก็น่ารักดีนะ กลมๆสีเขียวๆ แต่พอสุกเขาจะเป็นสีแดง แล้วดูสิตรงปลายผลน่ะ มันจะมีสีแดงๆอ่ะ น่ารักมากเลย ใบเนี่ยนะ ลายสวยมากเลยท่านผู้ชม พื้นใบเขาจะเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็เส้นกลางใบเนี่ยก็จะเป็นสีขาวหรือว่าสีเหลืองนะคะ ส่วนขอบใบเนี่ยมันจะเป็นทั้งสีเหลืองและสีขาวเลยนะคะ ท่านผู้ชมดูสิ บางใบนะที่แดดเขาเข้าไม่ถึงอ่ะ มันเป็นสีขาวล้วนอ่ะ เป็นรูปหัวใจสีขาวล้วนด้วยนะ เออ มันแปลกดีอ่ะ และบางใบนะ ลวดลายของเขาหรือว่าพื้นสีของเขาอ่ะไม่เท่ากันด้วยนะ มีหลายแบบซะด้วย กราบขอบคุณสำหรับการกดติดตาม รับชม ไลค์ แชร์ sarathai และคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะคะ กราบสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ